ชาวตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนะครับหลังจาก 3 ปีที่ผ่านมาปัญหาไม้พะยูงในป่าสาธารณประโยชน์ของชุมชนถูกลักลอบตัดไปมากกว่า 20 ต้นและก็ยังไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ครับ ไม้พะยูงต้นนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 45 เซนติเมตรนะครับวัดรอบต้นได้ประมาณ 140 เซนติเมตรเป็นหนึ่งในไม้พะยูงต้นล่าสุดที่ถูกตัดไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ชุดเฝ้าระวังการลักลอบตัดไม้พะยูงประจำหมู่ที่ 3 ตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐเปิดเผยว่าเมื่อคืนวันที่ 12 มิถุนายนเวลาประมาณตีหนึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่ได้ยินเสียงไม้ล้มนะครับจึงได้ประสานให้กับชุดเฝ้าระวังลงพื้นที่และพบว่ามีไม้พะยูงถูกตัด 3 ต้นแต่ไม่สามารถจับผู้กระทำความผิดได้ นายอำเภอปทุมรัฐชี้แจงถึงปัญหาที่ผ่านมายังไม่สามารถจับผู้กระทำความผิดมาลงโทษและขยายผลได้เพราะคาดว่าน่าจะเป็นขบวนการที่วางแผนมาเป็นอย่างดีเนื่องจากมีกระบวนการตัดและขนย้ายอย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงป่าชุมชนแห่งนี้ก็อยู่ในภูมิศาสตร์ที่ติดต่อกับอำเภอและจังหวัดข้างเคียงมีเส้นทางสัญจรสะดวกจึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของขบวนการ 3 ปีที่ผ่านมาปัญหาการลักลอบตัดไม้พะยูงในป่าสาธารณประโยชน์ดงน้ำคามรุนแรงขึ้นนะครับแม้ว่าผู้นำชุมชนรวมถึงหน่วยงานในพื้นที่พยายามวางแผนและเฝ้าระวังแต่ก็ยังไม่สามารถยุติปัญหาได้